สำหรับแปลงนี้นะครับผมกำลังจะเตรียมปลูกผักชนิดใหม่นะครับหลังจากที่ผมเก็บเกี่ยวพวกผัก แปลงเดิมเนี่ยเป็นผักสลัดคอสนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เตรียมที่จะปลูก พวกผักชีนะครับ ทีนี้ผมจะใส่เปลือกมะพร้าวสับนะครับคือเมื่อกี้ตอนที่ผมพรวนดินอ่ะผมลืมใส่ลงไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับการปลูกผักเราจะโรยด้านบนก็ได้นะครับเพราะว่าการโรยเปลือกมะพร้าวสับด้านบนเนี่ยยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับก็จะเป็นการคลุมดินนะครับเป็นการคลุมดินป้องกันความชื้นภายในดินเนี่ยระเหยไปเร็วจนเกินไปนะครับแต่บางทีนะครับการใส่เปลือกมะพร้าวสับมากไปเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสียนะครับเพราะว่าในเปลือกมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสารแทนนินนะครับพวกสารแทนนินเนี่ยมันก็จะทำให้ ขัดขวางการ ดูดซับธาตุอาหารของรากของพืชนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เปลือกมะพร้าวสับควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมสัดส่วนที่พอดีนะครับไม่มากจนเกินไปนะครับถ้าเกิดมากเกินไปก็เกิดผลเสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ชัวร์ๆปลอดภัยก็ควรนำเปลือกมะพร้าวสับไปแช่ในน้ำเปล่าแล้วก็ล้างน้ำเปล่าประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับก็จะสามารถช่วยลดสารแทนนินที่ก่อให้เกิดอันตรายได้แต่สำหรับผมนะครับแปลงนี้มีหน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วก็ยาวยี่สิบกว่าเมตรนะครับผมจะใส่เปลือกมะพร้าวสับประมาณสองกระสอบครับสองกระสอบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูกระสอบนะครับก็เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อการเจริญเติบโตของพืชผักที่เราปลูกนะครับ หน้าตากระสอบเปลือกมะพร้าวก็จะเป็นหน้าตาแบบกระสอบใหญ่แบบนี้นะครับหนึ่งกระสอบก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบห้ากิโลไม่เกินนี้นะครับครั้งนี้เราคลุมหน้าดินแล้วก็ครั้งต่อไปมันก็จะย่อยสลายตัวเองแล้วก็เก็บกับความชื้นเราก็คลุกลงไปในดินก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักในดินทำให้โครงสร้างของดินดีไม่ทำให้โครงสร้างของดินแน่นนะครับแล้วก็รากของพืชผักของเราก็จะสามารถชอนชัยเจริญเติบโตหาอาหารกินได้เองนะครับและนอกจากจะใส่เปลือกมะพร้าวสับแล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือพวกปุ๋ยหมักบดละเอียดนะครับสามารถเติมลงไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหารของดินนะครับหากใครมีคำถามนะครับเรื่องของการปลูกผักก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนั้นให้นะครับ